ยี่สิบสาม กินที่นี่หรือเปล่า แซนลี่เดินเข้ามาในร้านและได้ยินเสียงของแม็ก และเมื่อเธอมองไปรอบๆร้านเธอก็ดูเหมือนจะแปลกใจเล็กน้อย แล้วว่าเขาเป็นมนุษย์แต่เขาดูดีกว่ามนุษย์ที่เธอเคยเจอมาปกติมนุษย์ที่เธอเคยเจอมาจะแต่งตัวโทรมๆและมีตอหนวดเล็กๆอยู่ทั่วใบหน้า ผมสั้นของเขาดูเป็นระเบียบและไม่มีตอหนวดอยู่ที่คาง ถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะดูผอมบางแต่มันก็ไม่ได้ดูขัดตาเลยแม้แต่น้อย กลับกันมันทำให้เขาดูเป็นผู้ใหญ่ ตาสีดำของเขาเองก็ดูลึกลับและยากที่จะหยั่งถึง เสื้อผ้าของเขามีแค่สีดำกับขาวเท่านั้น แต่มันถูกตัดเย็บขึ้นมาอย่างดีและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือมันดูสะอาด เธอรู้สึกประทับใจในตัวเขา นอกจากนี้ถึงแม้ว่าตัวของเขาจะผอมแห้งแต่มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับดาบที่ถูกเก็บเอาไว้ในฝัก เคยมีแค่อัศวินมนุษย์ที่เคยไปที่ดินแดนเอลมาก่อนเท่านั้นที่ทำให้เธอรู้สึกแบบนี้ได้ เขาใช้ดาบหนักที่ไม่เหมือนกับคนอื่นแต่มันก็ดูน่าประทับใจ แต่ชายตรงหน้านั้นกลับต่างกันออกไป เขาไม่ได้ดูดุดันแต่ดูสุขุมนุ่มลึก และดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้พกดาบไว้กับตัวด้วย เอลนั้นพอที่จะยอมรับมนุษย์ได้ ยกเว้นแค่พวกที่ชอบก่อเรื่องเท่านั้น แซนลี่พยักหน้าเชิงรับรู้ให้กับแม็กและมองไปรอบๆร้านต่อ การตกแต่งที่นี่พิเศษเป็นอย่างมาก มันดูราวกับว่าทุกเผ่าพันธุ์ได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ตัวอย่างเช่นหุบเขาที่ถูกกวาดด้วยสีอยู่บนกำแพงสีเทาของร้าน นี่คือหุบเขาที่โด่งดังในป่าวาย แซนลี่โตมาที่นั่นดังนั้นเธอจึงจำมันได้ในทันทีที่เห็น ถัดไปก็เป็นภาพเมืองของมนุษย์เธอเคยเห็นภาพวาดคล้ายกันนี้ในห้องหนังสือของพ่อ มันน่าจะเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิรอสเมืองโรดู เธอจำภาพวาดสถานที่โด่งดังอื่นๆได้จากการเดา แค่ภาพวาดพวกนี้อย่างเดียวมันก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเจ้าของร้านนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา โคมระย้ายิ่งมองใกล้ๆยิ่งดูสวยการแกะสลักของมันมีรายละเอียดสวยงามราวกับว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้น แม็กเองก็มองไปที่เธอเช่นกันมันเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นเอลผู้หญิงด้วยตัวเอง ลักษณะภายนอกของเธอนั้นดูโดดเด่น คอที่เรียวยาวของเธอนั้นทำให้เธอดูเหมือนกับหงส์ เอมี่จะดูดีกว่าเธอแน่นอนเมื่อเธอโตขึ้น แม็กคิดเขาเม้มปากและมองไปที่แซนลี่ด้วยความชื่นชมและแน่นอนว่านั่นคือทั้งหมดที่เขาทำ แซนลี่ลองปาดนิ้วไปตามโต๊ะดูและเธอไม่รู้สึกถึงฝุ่นเลย พวกมันสะอาดเหมือนกับที่บ้านของเธอและทำให้เธอรู้สึกกังวลน้อยลง เธออดมองไปที่แม็กไม่ได้เขาดูเหมือนว่าจะมีอายุประมาณสามสิบปีเท่านั้นมนุษย์นั้นสามารถมีชีวิตอยู่ได้หลายสิบปีแต่มันก็สั้นมากเมื่อเทียบกับเอลที่มีอายุได้ถึงแปดร้อยปีเขาอายุยังน้อยแต่เขาก็ได้เป็นเจ้าของร้านที่สวยงามแบบนี้แล้วมันดูลึกลับและทำให้เธอรู้สึกสงสัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เธอยังรู้สึกได้ถึงสายตาของเขาที่มองมาที่เธอตั้งแต่ที่เธอเดินเข้ามาในร้านแต่เขาก็ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดเลยเพราะว่าเธอสัมผัสไม่ได้ถึงความน่ารังเกียจจากสายตาของเขาในทางกลับกันสายตาของเขามีแต่ความชื่นชมเท่านั้น ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ไม่ชอบสายตาชื่นชมที่มองมาที่ตัวเองหรอกแซนลี่เองก็เช่นกัน เธอวางธนูลงบนโต๊ะก่อนที่จะนั่งลงไปบนเก้าอี้แล้วถามแม็กอย่างสุภาพที่นี่มีอะไรกินบ้าง มีเมนูอยู่บนโต๊ะคุณลองดูได้เลยแม็กตอบในขณะที่ชี้ไปที่เมนูบนโต๊ะของเธอ แซนลี่หยิบเมนูขึ้นมาเปิดดูวัสดุที่นำมาทำปกนั้นทำให้เธอรู้สึกชอบรายละเอียดของร้านนี้มากขึ้น แต่เธอก็ต้องนิ่งไปเมื่อเธอมองไปที่เมนู มันว่างเปล่าเหรอ ไม่มันมีตัวหนังสือเล็กๆอยู่หนึ่งบรรทัดที่ด้านบน ร้านอาหารขนาดใหญ่และมีการตกแต่งที่สวยงามขนาดนี้แต่กลับมีอาหารแค่เมนูเดียวเนี่ยนะ ทันใดนั้นแซนลี่ก็รู้สึกว่าตัวเองได้เข้ามาในที่แปลกๆนี่เป็นกับดักของมนุษย์ที่พวกแม่นมเคยพูดถึงกันบ่อยๆใช่ไหม ข้าวผัดหยางโจวจานละหกร้อยเหรียญทองแดง แซนลี่ผงะและอุทานออกมาเล็กน้อย เธอเพ่งมองใกล้ๆจากนั้นเธอก็แน่ใจว่าเธอไม่ได้อ่านผิด เธอเงยหน้าขึ้นมาอย่างช้าๆเพื่อมองแม็ก เธอหรี่ตาลงแล้วคิดไตร่ตรองดูว่าเขากำลังหลอกเธออยู่หรือเปล่า เธอไม่แปลกใจถ้าจะมีอาหารที่ตั้งราคาเอาไว้ที่สิบเหรียญทองในร้านอาหารขนาดใหญ่ที่หรูหรา แต่ที่นี่กลับมีอาการแค่เมนูเดียวและราคาก็อยู่ที่หกร้อยเหรียญทองแดงมันไม่ใช่ถูกๆเลย โรงแรมที่เธอพักเมื่อคืนนี้ราคาแค่หนึ่งร้อยเหรียญทองแดงเท่านั้น นอกจากนี้เธอก็เคยได้ยินเกี่ยวกับอาหารที่มนุษย์ทำมาก่อน แต่ข้าวผัดหยางโจวคืออะไร มันคุ้มกับเงินหกร้อยเหรียญทองแดงจริงๆเหรอ เธอพยายามหาคำตอบจากสีหน้าของแม็ก แต่เธอก็ต้องยอมแพ้อย่างรวดเร็ว แม็กยังคงยิ้มออกมาอย่างสุภาพ เขาทำให้เธอรู้สึกสบายใจแต่ก็ยังรักษาระยะห่างเอาไว้ เธอไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนแซนลี่คงจะไม่สนเงินแค่หกร้อยเหรียญทองแดงนี้เพราะแค่การตกแต่งของที่นี่ก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้วที่จะใช้เงินสักหนึ่งเหรียญทองนั่งเล่นอยู่ที่นี่ แต่เธอเอาเงินมาแค่สิบสองเหรียญมังกรเท่านั้นในตอนที่เธอหนีออกมาจากบ้านและเธอก็ได้ใช้มันไปบางส่วนแล้ว เธอไม่ต้องการจะกลับบ้านเพราะปัญหาเรื่องเงิน ดังนั้นเธอจึงต้องใช้เงินอย่างประหยัดในทุกๆครั้ง มันดูจะสิ้นเปลืองเกินไปสำหรับเธอที่จะใช้เงินหกร้อยเหรียญทองแดงไปกับอาหารเพียงแค่มื้อเดียว นอกจากนี้มันอาจจะมีปริมาณที่ไม่มากนัก บางทีจานเดียวอาจจะไม่พอสำหรับเธอ ในขณะนั้นเองเสียงระฆังก็ดังขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับเสียงของโมไบที่ดังขึ้น แม็กฉันมาอีกแล้วเอาข้าวผัดหยางโจวให้ฉันสองจานเสิร์ฟแยกกันนะมันดีกว่าที่จะกินมันตอนร้อนๆได้รอสักเดี๋ยวนะ แม็กมองไปที่โมไบด้วยความแปลกใจ เขาคงจะอาบน้ำและเปลี่ยนชุดมาแล้ว เขาใส่เสื้อและกางเกงสีเทารองเท้าของเขาก็เป็นรองเท้าผ้าสีดำที่ดูสะอาดและเรียบร้อย เขาไม่ได้เอาค้อนที่เขาเคยเอามาเมื่อตอนเที่ยงมาด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้แม็กรู้สึกดีขึ้นมา ได้ โมไบพยักหน้ารับเขามองไปรอบๆร้านและรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเมื่อไม่พบกับเอมี่ เขาเห็นแซลลี่ที่กำลังถือธนูของเธอเอาไว้อย่างระมัดระวัง จากนั้นเขาก็ละสายตาจากเธอไปหาที่นั่งของตัวเอง ตามสบายเลยนะคุณสามารถเรียกฉันได้ตอนที่คุณพร้อมที่จะสั่งอาหาร แม็กพูดขึ้นและมองไปที่แซลลี่ที่ยังคงลังเลอยู่ จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในห้องครัว เขาเริ่มเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำข้าวผัด ลูกค้าประจำนี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการ ได้ แซลลี่พยักหน้าเธอระวังตัวตั้งแต่ที่โมไบเข้ามาในร้าน เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้มองมาที่เธออย่างหยาบคายเหมือนกับคนแคระที่เธอเคยเจอ เธอก็ค่อยๆคอลายมือของเธอออกช้าๆ จะออกไปหรือว่าจะกินที่นี่ดี แซนลี่ตัดสินใจไม่ได้เธอมองไปที่โมไบที่กำลังนั่งอยู่รออาหารของเขาอยู่ เขารีบสั่งข้าวผัดหยางโจวทันทีที่เขาเข้ามาและตอนนี้เขาก็กำลังนั่งรออย่างคาดหวัง ข้าวผัดหยางโจวนี่มันดีจริงดีจริงเหรอ ช่างเถอะเดี๋ยวฉันก็จะได้เห็นแล้วว่าข้าวผัดหยางโจวมันเป็นยังไงและถ้ามันอร่อยจริงๆ แซนลี่กำหมัดแน่นและตัดสินใจ ยี่สิบสี่ พี่สาวเอลสุดสวย ไม่นานแม็กก็ทำข้าวผัดหยางโจวจานแรกเสร็จและเดินออกมา เมื่อแซนลี่เห็นถาดในมือของแม็กตาของเธอก็เป็นประกายขึ้นมาในทันที มันดูวิเศษจริงๆ นี่คือข้าวผัดหยางโจวงั้นเหรอ ข้าวถูกเคลือบไปด้วยไข่สีทองวัตถุดิบแต่ละอย่างถูกหั่นให้มีขนาดเท่ากับเม็ดข้าว สีของพวกมันผสมกันอยู่ในจานแต่ก็ดูเป็นระเบียบ ทั้งหมดนี้ทำให้มันดูเหมือนกับงานศิลปะที่ประณีต ความสดใหม่นี้มันกระตุ้นความอยากอาหารของเธอ เมื่อแม็กเดินผ่านเธอไปกลิ่นหอมของข้าวผัดก็ลอยคลุ้งจนเธออดไม่ได้ที่จะสูดกลิ่นมันเข้าไป เธอได้กลิ่นไข่และกลิ่นของวัตถุดิบต่างๆซึ่งทำให้เธอรู้สึกหิวยิ่งกว่าเดิม เธอหันตามไปมองโมไบถึงแม้ว่ามันจะขัดกับความตั้งใจของเธอก็ตาม ข้าวผัดหยางโจวของนายได้แล้วกินให้อร่อยนะ แม็กวางจานลงตรงหน้าโมไบพร้อมกับช้อนที่วางเอาไว้ที่ขอบจาน ขอบคุณ โมไบมองไปที่ข้าวผัดตรงหน้าเขาไม่สามารถละสายตาไปจากมันได้เลย เขาอดไม่ได้ที่จะสูดกลิ่นหอมอันลึกล้ำที่ลอยมาที่จมูกของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะกินมันไปถึงสี่จานเมื่อตอนเที่ยงแต่เขาก็ยังต้องการกินมันเพิ่มอีก ดังนั้นเมื่อเขาทำงานของช่วงบ่ายเสร็จ เขาก็ไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวที่จะมาที่นี่หลังจากที่อาบน้ำและเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว โมไบหยิบช้อนขึ้นมาแล้วตักข้าวเข้าปาก เขาเคี้ยวมันอย่างช้าๆรสชาติของวัตถุดิบกระจายอยู่ภายในปากของเขาทันทีและไหลลงไปในคอของเขาราวกับกระแสน้ำที่อบอุ่น โมไบรู้สึกอุ่นไปทั่วตัวความเหนื่อยล้าจากการทำงานเมื่อตอนบ่ายหายไปในทันทีและเขาก็รู้สึกดีมากจนอยากจะร้องออกมา มันดีจริงดีจริง ถึงแม้ว่าฉันจะกินมันอีกเป็นร้อยครั้ง แต่ฉันก็ยังคิดว่ามันอร่อย โมไบกินเข้าไปอีกคำแล้วก็อีกคำเขาไม่สามารถหยุดมือของเขาได้ เมื่อเทียบกับการกินแบบตะกละเมื่อตอนเที่ยงแล้ว มื้อเย็นนี้เขาค่อยๆเคี้ยวอย่างช้าๆเพื่อสัมผัสถึงรสของวัตถุดิบทุกๆอย่าง ด้วยวิธีนี้ต่อมรับรสของเขาจึงรู้สึกพอใจเป็นอย่างมากและเขาก็พบว่าอาหารจานนี้อร่อยยิ่งขึ้นไปอีก แซนลี่ได้ยินเสียงตัวเองกลืนน้ำลาย เธอรู้สึกลนลานขึ้นมาในทันทีโชคดีที่แม็กนั้นยังอยู่ในครัวเพื่อเตรียมทำจานที่สองและโมไบก็หมกมุ่นอยู่กับอาหารเย็นของตัวเองจนไม่ได้สนใจเธอ มันดีจริงดีจริงเหรอ แซนลี่คิดขณะที่เธอมองไปที่โมไบที่กำลังกินข้าวผัดอย่างมีความสุข กลิ่นหอมที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศนั้นดึงดูดเธอเป็นอย่างมาก การแสดงออกของเธอนั้นราวกับว่าเธอกำลังรู้สึกขัดแย้งอยู่ในใจ เธอกำกระเป๋าเงินของตัวเองเอาไว้แน่นโดยที่ไม่รู้ตัว ในนั้นมีเงินอยู่แค่สิบสองเหรียญมังกรและแปดเหรียญทองทองเท่านั้นจิตใต้สำนึกของเธอบอกกับเธอว่าเธอไม่อาจใช้เงินตามใจชอบได้ แต่กลิ่นนี้มันดีจริงดีจริง ยิ่งไปกว่านั้นเธอรู้สึกว่าเธออยากจะลองกินข้าวผัดในจานของคนแคระในขณะที่เธอกำลังดูเขากินอยู่ ถึงแม้ว่าเธอจะรู้สึกว่าพวกคนแคระที่มีหนวดเครานั้นน่ารังเกียจอยู่เสมอ เธอรู้สึกละอายใจที่เธอรู้สึกแบบนี้ ฉันเป็นเอลชั้นสูง ฉันคิดแบบนี้ได้ยังไง แซนลี่กำหมดแน่นแต่เธอก็ยังไม่สามารถละสายตาจากจานข้าวผัดได้ มันช่างเจ็บปวดจริงๆ โมไบกินจานแรกจนหมดโดยไม่เหลือข้าวไว้แม้แต่เม็ดเดียว เขาวางช้อนลงอย่างไม่ค่อยพอใจเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นและเห็นว่าแซนลี่กำลังมองมาที่เขาเขาก็นิ่งไปครู่หนึ่ง แต่หลังจากนั้นเขาก็ยิ้มออกมา ข้าวผัดหยางโจวของแม็กอร่อยจริงๆนะ คุณจะเสียใจถ้าไม่ได้กินมัน อื้อใช่ แซนลี่หันหน้าหนีความภาคภูมิใจในฐานะเอลฟ์ทำให้เธอไม่สามารถยอมรับอาหารที่คนแคระแนะนำได้ แต่เมื่อมองไปที่เมนูตรงหน้าเธอก็ต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอีกครั้ง บางทีเขาอาจจะไม่เคยกินอะไรดีๆมาก่อน เขาถึงได้บอกว่ามันอร่อยสินะ แม่นมเคยบอกฉันว่ามนุษย์ใช้มือจับวัตถุดิบโดยตรง มันปลอดภัยจริงๆเหรอที่ฉันจะกินอาหารที่เคยถูกมือของมนุษย์จับ บางทีมันอาจจะไม่เป็นไรที่ฉันจะใช้เงินหกร้อยเหรียญทองแดงในมื้อนี้ ฉันยังมีเงินเหลืออีกตั้งสิบสองเหรียญมังกรและฉันจะใช้พวกมันอย่างระมัดระวังมากขึ้น โมไบไม่ใส่ใจกับท่าทีไม่สนใจของเธอและรอข้าวผัดจานที่สองของเขาด้วยความคาดหวัง พวกเอลฟ์ก็เป็นกันซะแบบนี้คิดว่าตัวเองดีกว่าเผ่าอื่นโมไบคิดดูจากสีผมแล้วเธอน่าจะมีเชื้อสายของราชวงศ์ที่จริงเธอก็ถือว่าดีมากแล้วเพราะเธอสามารถนั่งอยู่ในร้านอาหารเดียวกันกับคนแคระได้ โมไบรู้สึกเหมือนกับว่าเขาได้เกิดใหม่มาหลังจากที่กินข้าวผัดหยางโจวไปสี่จานเมื่อตอนเที่ยงแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขากินเยอะไปเมื่อตอนเที่ยง ตอนนี้เขาจึงไม่ได้รู้สึกหิวมากนัก ดังนั้นแค่สองจานก็เพียงพอแล้วสำหรับมื้อเย็น เสียงงัวเงียของเด็กน้อยดังขึ้นจากด้านหลังข้าเตออไรพ่อ ตาของโมไบเป็นประกายขึ้นมาในทันที เขามองไปทางข้าเตออไรด้วยความคาดหวัง เด็กน้อยนี่น่ารักจริงๆ เขาโดนเธอดูถูกอยู่หลายครั้งเมื่อตอนเที่ยงและโดนหลอกให้กินข้าวผัดหยางโจวไปถึงสี่จานแต่เมื่อเขาได้ยินเสียงของเธอเขาก็ไม่ได้นำเรื่องพวกนั้นมาใส่ใจเลย เขารีบปิดร้านก่อนเวลาอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้ามาที่ร้านนี้เพราะว่าเขาต้องการกินข้าวผัดหยางโจวแสนอร่อย แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลเดียวเขาต้องยอมรับเลยว่าเขามาที่นี่เพื่อมาดูสาวน้อยน่ารักคนนี้ด้วย แซนลี่แปลกใจเล็กน้อยเมื่อเธอได้ยินเสียงของเอมี่ เธอมองไปที่ข้าเตออไรฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ เธอเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านงั้นเหรอ ในขณะที่แซนลี่กำลังคิดอยู่นั้น สาวน้อยในชุดนอนสีม่วงปุกปุยก็โผล่ขึ้นมาจากด้านหลังข้าเตออไร และเมื่อเธอหันมาเห็นแซนลี่เธอก็ต้องตกตะลึงราวกับว่าเธอกำลังตาฝาด เธอเอามือขยี้ตาตัวเองแล้วมองดูอีกครั้ง ทันใดนั้นตาของเธอก็เบิกกว้างทันที เธอรีบหันกลับไปหาพ่อที่อยู่ในครัวแล้วพูดขึ้น พ่อคะดูสิ พี่สาวเอลสวยมาก น่ารักจริง แซนลี่รู้สึกเหมือนหัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ เด็กน้อยที่เอามือขยี้ตาของเธอในชุดนอนหมีสีม่วงนี่น่ารักจริงๆ น่ารักเหมือนกับหมีน้อยเลย ไม่เธอน่ารักยิ่งกว่าหมีน้อยมากใบหน้าเล็กๆน่ารักของเธอทำให้แซนลี่อยากจะเข้าไปหยิกแก้มของเธอจริงๆและคำพูดที่ตื่นเต้นของเธอนั้นทำให้ใบหน้าของแซนลี่แดงขึ้นมาเล็กน้อย มันเป็นคำพูดที่ไร้เดียงสาของเด็กน้อย แต่มันก็ทำให้แซนลี่รู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก ไม่นานแซนลี่ก็พบว่าตัวเองกำลังมองไปที่หูแหลมๆภายใต้เส้นผมสีเงินอยู่ เธอรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยเธอเป็นลูกครึ่งเอลเหรอ แม็กเดินออกมาพร้อมกับข้าวผัดจานที่สองและวางไว้ตรงหน้าโมบายเขาลูบหัวของเอมี่และยิ้ม เอมี่ตื่นแล้วเหรอ เอมี่พยักหน้า ใช่เอมี่ตื่นมาแล้วก็หิวเอมี่อยากกินข้าวผัดสายรุ้งของพ่อ หนูเลยลงมาข้างล่าง จากนั้นเธอก็ชี้ไปที่แซลลี่อย่างตื่นเต้น พ่อพี่สาวเอลฟ์คนนั้นสวยมากเอมี่ไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้มาก่อนเลย เอมี่ก็จะสวยเหมือนกันเมื่อลูกโตขึ้น แม็กนั่งลงข้างๆเอมี่ที่ยังคงอ้าปากค้างอยู่ เขาหันไปยิ้มให้แซลลี่และพูดขึ้น ใช่ไหม ยี่สิบห้า หนูได้ยินเสียงท้องพี่ร้อง แซลลี่ถูกทำให้ประหลาดใจเธอนิ่งไปชั่วขณะและมีความรู้สึกที่ผสมปนเปเกี่ยวกับพวกเขา เธอมองไปที่การแสดงออกอย่างจริงใจของแม็กและสีหน้าที่คาดหวังของสาวน้อย ครึ่งเอลฟ์ตัวน้อยเป็นลูกสาวของแม็ก ซึ่งหมายความว่าเขามีภรรยาเป็นเอลฟ์ อายุขัยของเอลฟ์นั้นยาวนานดังนั้นพวกเขาจึงไม่ค่อยผูกมิตรกับมนุษย์ การมีชีวิตอยู่อย่างยาวนานหลังจากที่ต้องดูเพื่อนของตัวเองตายจากไปนั้น มันรู้สึกเจ็บปวดมากเกินไป มันหายากที่เอลฟ์จะมาแต่งงานกับมนุษย์ เพราะความเจ็บปวดนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า อย่างไรก็ตามความรักนั้นทำให้คนตาบอด ดังนั้นจึงมีลูกครึ่งเอลฟ์ที่มีสายเลือดมนุษย์และสายเลือดเอลฟ์อย่างละครึ่งเกิดขึ้นมาในโลกนี้ พวกเอลฟ์นั้นภูมิใจในสายเลือดของตัวเองมาก พวกเขาจึงตัดสินว่าลูกครึ่งเอลฟ์นั้นมีสายเลือดที่ไม่บริสุทธิ์ ดังนั้นถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เป็นศัตรูกับลูกครึ่งเอลฟ์ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมให้ลูกครึ่งเอลฟ์เข้าไปในป่าลม เพราะพวกเขาไม่เห็นว่าลูกครึ่งเอลฟ์นั้นเป็นพวกเดียวกัน ลูกครึ่งเอลฟ์นั้นเป็นที่ยอมรับได้สำหรับมนุษย์ เพราะพวกเขามีอายุขัยอยู่เพียง สองร้อย ปีเท่านั้นและใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้น อย่างไรก็ตามหูที่แหลมของพวกเขาก็ยังคงต่างจากมนุษย์ สามารถพูดได้ว่าลูกครึ่งเอลฟ์นั้นมีชีวิตที่ยากลำบากตั้งแต่ที่พวกเขาเกิดมา นอกจากกว่าพ่อแม่ของพวกเขาจะแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องพวกเขาจากทั้งสองเผ่าพันธุ์ได้ แต่มันก็ยังไม่เคยมีใครทำได้สำเร็จ แต่ดูเหมือนนะว่าผู้ชายที่กำลังคุกเข่าอยู่ที่พื้นและถามคำถามนี้กับเธออย่างจริงใจตั้งใจที่จะทำแบบนั้น เธอสัมผัสได้ถึงความแน่วแน่ในสายตาของเขา เด็กน้อยข้างๆเขาในชุดหมีที่น่ารักกำลังมองมาที่เธอด้วยความคาดหวัง ผมสีเงินของเธอนั้นเป็นประกายมันเป็นสิ่งที่ราชวงศ์เอลฟ์เท่านั้นที่จะมีได้ ซึ่งมันทำให้เธอนึกถึงเอลฟ์คนหนึ่งที่เธอไม่ได้พบมานาน แต่ไม่มีทางที่พวกเขาจะเกี่ยวข้องกันได้ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็เป็นเด็กที่น่ารักและได้ส่วนที่ดีมาจากพ่อและแม่ของเธอ แซลลี่ยิ้มให้เอมี่หลังจากที่ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเธอก็พยักหน้าแล้วพูดขึ้น ใช่หนูจะสวยเหมือนฉันเมื่อหนูโตขึ้น จริงเหรอ พ่อหนูจะสวยแบบพี่สาวเอลฟ์ตอนที่หนูโตขึ้นงั้นเหรอ ใบหน้าของเอมี่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและความสงสัย เธอยกมือเล็กๆขึ้นมาปิดปากและมองไปที่แม็กราวกับว่าเธอไม่เชื่อในสิ่งที่เธอเพิ่งจะได้ยิน แน่นอนพี่สาวเอลฟ์เป็นคนพูดเองเอมี่จะสวยมากเมื่อหนูโตขึ้นสวยยิ่งกว่าหงส์ซะอีก แม็กพยักหน้าในขณะที่มองเข้าไปในตาของเธอ ใช่ฉันเองก็รู้สึกเหมือนกันหนูจะสวยยิ่งกว่าเอลซะอีกเมื่อหนูโตขึ้น โมไบพูดขึ้นและมองไปที่เอมี่ด้วยรอยยิ้มทั้งๆที่เขายังคงถือช้อนเอาไว้ในมือ ดีเลย เอมี่มีความสุขจังเลย หนูอยากโตขึ้นเร็วๆและสวยเหมือนกับพี่สาวเอล เอมี่เชื่อพวกเขาอย่างสนิทใจเมื่อเธอเห็นรอยยิ้มของทุกคน ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเธอจะได้เป็นสาวสวยไม่ใช่สัตว์ประหลาดอย่างที่เด็กคนอื่นๆพูดเอาไว้ เธอกางแขนออกแล้ววิ่งไปรอบๆร้านอย่างมีความสุข เมื่อแม็กเห็นเอมี่วิ่งไปทั่วร้านอย่างมีความสุขเขาก็ยิ้มออกมาอย่างโล่งอก ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความสุขของเอมี่ เขาหวังว่าเขาจะชดเชยให้กับสิ่งที่เธอต้องอดทนมาตลอดโดยการทำให้เธอมีความสุข เขาหันกลับไปหาแซลลี่แล้วพูดขึ้น ขอบคุณ ด้วยความยินดี แซลลี่มองไปที่รอยยิ้มบนใบหน้าของทั้งคู่และพบว่าเธอรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมา อย่างน้อยเขาก็ไม่ใช่พ่อที่แย่ เธอพยักหน้าให้กับแม็กแล้วพูดต่อ ฉันเองก็อยากได้ข้าวผัดหยางโจวด้วยเหมือนกัน แม็กพยักหน้า ได้เลยรอสักเดี๋ยวนะ จากนั้นเขาก็หันไปขอบคุณโมบาย โมบายโบกมือแล้วพูดขึ้นด้วยความอิจฉา อย่าใส่ใจเลยฉันแค่พูดความจริงเท่านั้น นายโชคดีที่มีลูกที่น่ารักแบบนี้นะแม็ก แม็กยิ้มและพยักหน้า กินให้อร่อยนะ จากนั้นเขาก็เดินกลับเข้าไปในครัวเพื่อทำข้าวผัดอีกจาน เขารู้สึกว่าตัวเขาเองโชคดีเช่นกัน ไม่งั้นแล้วเขาคงจะไม่มีลูกสาวที่น่ารักแบบนี้ เอมี่วิ่งไปรอบๆร้านสองรอบอย่างมีความสุขและทักทายโมบาย สวัสดีปู่คนแคระโมบาย จากนั้นเธอก็ปีนขึ้นไปบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามกับแซลลี่แล้วเอามือเท้าคาง และถามขึ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น พี่สาวเอลพี่ชื่ออะไร พี่มาจากไหน ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่สาวน้อยถามคำถามนี้ สิ่งแรกที่เธอจะทำก็คือน้าวสายธนูของเธอ แต่เมื่อมองไปที่ใบหน้าเล็กๆน่ารักของเอมี่ เธอก็ที่จะตอบไม่ได้ว่า พี่ชื่อแซลลี่มาจากป่าลม พี่แซลลี่หนูชื่อเอมี่ป่าลมคือที่ที่มีเอลอาศัยอยู่ใช่ไหม ตาของเอมี่เป็นประกายขึ้นมาเธอถามด้วยความคาดหวัง จะต้องมีพี่สาวเอลที่สวยเหมือนกับพี่อยู่ที่นั่นเยอะเลยใช่ไหม แซลลี่พยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ใช่มีเยอะเลยล่ะ เธอรู้สึกดีเมื่อได้ยินคำชมจากปากของเด็กน้อยคนนี้มากกว่าคนอื่นๆ แม็กฟังทั้งคู่คุยกันอยู่ในครัวและยิ้มออกมา ดูเหมือนว่าสาวน้อยจะอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเอลมาก ถึงแม้ว่าเธอจะไม่เคยแสดงมันออกมาก็ตาม แซลลี่ไม่ได้รำคาญอะไรและตอบคำถามอย่างมั่นใจ เธอตอบคำถามทุกข้อของเอมี่อย่างอดทน ไม่ว่าพวกมันจะเป็นคำถามที่ไร้เดียงสาหรือเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับป่าลม แม็กเดินออกมาพร้อมกับจานข้าวผัด เขาวางมันลงตรงหน้าแซลลี่และยิ้ม ข้าวผัดหยางโจวของคุณได้แล้ว ขอบคุณ แซลลี่ตอบกลับอย่างสุภาพตอนนี้เธอสนใจแต่ข้าวผัดหยางโจวโดยสิ้นเชิง กลิ่นหอมของไข่และวัตถุดิบต่างๆนั้นเตะจมูกของเธอแอและมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เธอกลืนน้ำลายเธอหมกมุ่นอยู่กับมันจนไม่สนใจมารยาทที่เธอเคยเรียนรู้มา อาหารของเอลนั้นค่อนข้างเรียบง่าย หลักๆแล้วพวกเขาจะกินผลไม้วิญญาณต่างๆ แม้แต่ตอนที่ทำอาหารพวกเขาก็ยังปรุงวัตถุดิบแยกกัน พวกเขาจะไม่ปล่อยให้รสชาติของวัตถุดิบแต่ละอย่างมาผสมรวมกัน เธอไม่เคยกินอาหารที่ใส่วัตถุดิบหลายอย่างเข้าด้วยกันและปรุงด้วยน้ำมันมาก่อน เธอไม่เคยกินน้ำมันอย่างอื่นนอกจากน้ำมันที่มาจากเนื้อสัตว์ ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ได้รู้สึกขยะแขยงเลยเมื่อเธอมองไปที่ข้าวผัดหยางโจวที่มีน้ำมันอยู่ แซลลี่รู้สึกทึ่งกับทักษะการหั่นของแม็กมาก วัตถุดิบทุกอย่างถูกหั่นให้มีขนาดเท่ากับเม็ดข้าวรวมถึงถั่วเขียวด้วย มันไม่สามารถทำแบบนี้ได้ถ้าเขาไม่เคยฝึกมันมาเป็นพันๆครั้ง เธอมองข้าวผัดตรงหน้าด้วยความคาดหวัง เธอไม่เคยเห็นใครที่สามารถทำอาหารที่ประณีตและดูเข้ากันได้ดีแบบนี้มาก่อน ลองกินดูเลยพี่แซลลี่ข้าวผัดสายรุ้งของพ่อน่ะดีมากๆ เอมี่มองไปที่แซลลี่ด้วยความคาดหวัง จากนั้นก็กระซิบต่อ หนูได้ยินเสียงท้องพี่ร้องด้วย ใบหน้าของแซลลี่แดงขึ้นมามันน่าอายมากถึงอย่างนั้นเธอก็อดไม่ได้ที่จะหยิบช้อนขึ้นมาแล้วตักข้าวเข้าปากรสหวานของข้าวแพร่กระจายไปทั่วทั้งปากของเธอในทันทีเธอหลับตาลงโดยไม่รู้ตัวและส่งเสียงครางออกมาอื้อ